Hello ก่อน Hello
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่บ้านชัยนะคะ ก็จะพาทุกคนมาที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดเกาสงที่อยู่ทางใต้ของไต้หวันนะคะโฮมสเตย์แห่งนี้ชื่อว่าเหมหนงเซิงหลินซินกวงเฉียวอูนะคะ หรือว่า Starlight Cabin Homestay ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเบบี้ชาของเรานะคะ จะขอพาท่านผู้ชมนะคะ ชมในห้องก่อนนะคะ ในห้องพักนะคะก็จะมีเครื่องฟอกอากาศ มีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะคะเอาไว้เปิดตอนกลางคืนกก็จะเหมือนว่าเรานอนดูดาวนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของใช้นะคะ มีผ้าเช็ดตัวแปรงสีฟันยาสีฟันให้นะคะ ไม่ต้องเตรียมมานะคะ แล้วก็เจ้าของที่พักเขาใส่ใจมากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นอโรมาให้ด้วยนะคะ เอาไว้ฉีดในห้องนะคะทำให้เราหลับสบายมากขึ้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะตั้งกางเต็นท์นะคะ ให้ได้บรรยากาศแบบแคมปิ้งนะคะ ก็สามารถมากางเต็นท์ที่นี่ได้นะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ให้บริการนะคะ แต่ว่าใครไม่อยากกางกางเต็นท์ก็นอนโฮมสเตย์แบบแม่บ้านไช่ก็ได้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่ทานข้าวนะคะ เราจะทานอาหารเช้ากันตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำบาร์บีคิวอะไรกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีชายามบ่าย แล้วก็ขนมบิสกิตต่างๆนะคะ ให้ทานได้ตลอดนะคะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงสองทุ่มนะคะ แล้วก็ เขาก็จะส่วนพวกขนมบิสกิตต่างๆนะคะ ก็จะทำมาจากสวนของโฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะแม่บ้านไช่ก็จะพาทุกคนเดินไปที่ลำธารค่ะ ที่โฮมสเตย์แห่งนี้เขาก็จะมีลำธารให้เราเล่นน้ำด้วยนะคะ น้ำใสๆจากภูเขาเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ภายในลำธารเนี่ยเขาก็จะมีปลาตัวเล็กๆ แล้วก็ปูตัวเล็กๆนะคะ โฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ นอกจากที่จะอยู่ท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติแล้วนะคะ ทุกคนยังได้รับการรีวิวให้คะแนน ห้า ดาวอีกด้วยนะคะ เพราะว่าการบริการของที่นี่นะคะ ดีมากตั้งแต่เราก้าวลงรถมาเลยนะคะ จนถึงแบบกลับบ้านเลยนะคะ เขาใส่ใจในทุกๆรายละเอียดมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองมาที่โฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ แม่บ้านชัยจะแนะนำให้ขับรถส่วนตัวมานะคะ โดยการเช่ารถนะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีรถสาธารณะผ่านนะคะ และเพื่อนๆนะคะก็สามารถแวะเที่ยวหมู่บ้านโบราณของอำเภอmeinongได้นะคะ ก็จะเป็นแนวสไตล์ฮักกะคล้ายๆกับสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ และลักษณะภูมิประเทศนะคะ ก็จะเป็นภูเขานะคะ อยู่พื้นที่ติดระหว่างเกาสงกับผิงตงนะคะ ซึ่งการขับรถก็จะดีที่สุดค่ะ เล่นน้ำเสร็จก็เย็นพอดีเลยค่ะ เราก็จะได้เวลาย่างบาร์บีคิวแล้วนะคะ รอบนี้เรามาทริปกันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีน้องๆนักศึกษาเข้าค่ายด้วยนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่บ้านใช่มาตรงกับวันฮาโลวีนนะคะ แล้วก็นักศึกษาเขาก็จะทำกิจกรรมฮาโลวีนในตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปดูข้างนอกนะคะ เราก็จะอยู่ในห้องค่ะ บรรยากาศภายในห้องก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ มีไฟ ที่แม่บ้านไช่บอกในตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็จะเปิดในห้อง ให้อารมณ์แบบว่านอนดูดาวตอนกลางคืนนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เตียงนะคะนุ่มมากๆ นอนหลับสนิททั้งคืนเลยนะคะ ไม่ได้ยินเสียงแมลงข้างนอกเลยนะคะ ค่ะอาหารเช้าของที่นี่นะคะ เราก็จะทานได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สิบโมงเช้าค่ะ สำหรับใครที่พูดภาษาจีนไม่ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ แล้วก็มีคนที่พูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องภาษาค่ะ หลังจากที่ออกจากโฮมสเตย์เสร็จนะคะ plan ในตอนบ่ายของวันนี้นะคะ แม่บ้านไช่กับโอเชียนนะคะ ก็จะไปที่ งานฮาโลวีนนะคะ ระหว่างที่เดินทางไปนะคะ จะขอแวะที่นี่นิดนึงนะคะ จะพาทุกคนไปทำร่มค่ะ เพราะว่าอำเภอmeinongเนี่ยนะคะ เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องร่มกระดาษค่ะ การเพ้นร่มกระดาษนะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะ เป็นทางเข้าของสถานที่ที่เราจะไปวันนี้นะคะ มีชื่อว่า กวางจิ้นเซิ่งโหยวจือสานนะคะ หรือ เพ้นร่มสีน้ำมันกวางจิ้นเซิ่งนะคะ
哦，你好棒哦！哦，妈妈在等你动动。
ทางเดินเข้าไปนะคะ จะค่อนข้างลึกลับนิดนึงนะคะ ทุกคน เดินเข้าไปก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนวัดนะคะ เหมือนศาลเจ้าค่ะ ใช่ค่ะ เป็นศาลเจ้านะคะ โดย
Inside.
ตรงศาลเจ้าเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านที่เป็นบ้านเก่านะคะ บ้านสมัยโบราณของชาวไต้หวันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นชั้นเดียวแล้วก็ ยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วเดินเข้าไปข้างในค่ะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ แล้วก็เดินตามทางตามป้ายไปเลยค่ะ
你抱的是那个是那种那个 Starman，是那种原来是真的抱小孩耶。
สำหรับราคาร่มของที่นี่นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ราคา หนึ่งร้อย สองร้อย ไปจนถึงหลักพันนะคะ ทุกคนสามารถซื้อแล้วก็นั่งเพ้นได้ หรือว่าจะซื้อแบบสำเร็จรูปที่เขาเพ้นไว้แล้วก็ได้นะคะ สำหรับใครที่มาเพ้นร่มที่นี่นะคะ คุณป้าเขาก็จะเตรียมสีไว้ให้เราแล้วนะคะ แต่ว่าตรงน้ำในกล่องสีเหลืองเนี่ยนะคะ หลังจากใช้เสร็จแล้วเราจะต้องไปล้างเองนะคะ ส่วนสีที่อยู่ในถ้วยนะคะกลมๆนะคะ อันนั้นเป็นแม่สีนะคะ แต่ว่าที่อยู่ในจานสีนี่คือที่เขาผสมให้แล้วนะคะ
เนี่ยเอาใส่หัวหัว เอาเลยหัวหัวเลยหัวหัว
Mama, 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 no, no.
เดี๋ยว wash ก่อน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  โอเค เอาหัวได้หรือยัง
Finish
Finish ยัง
My finish.
อืม Not
Finish.
Finish ยัง
Yes.
Finish แล้วอันนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้ต่อ อันนี้หายไหมอันนี้หาย
Some finish.
Finish แล้ว
No.
这一身好了吗？好了吗，是不是？
Finish out.
Finish แล้วเหรอ
Yes.
Oh, you painting you painting
จุ่มอีกสี没有了จุ่มสีอีกจุ่ม อันนี้
Finish my mama my finish ma.
สี
Papa, Papa,
Mm-hmm.
Mama, Mama.
เพ้นร่มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขอถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ อาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะที่นี่เขาจะเรียกว่า ป่านเถียวนะคะ หรือว่า rice noodle นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเหมือนบ้านเรานะคะ มีร้านใหญ่ร้านเล็กเต็มเลยนะคะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมไปทานนะคะ จากmeinongนะคะ ก็เดินทางลงมาทางใต้ของเกาสงนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ อีต้าเวอร์นะคะ วันนี้นะคะแม่บ้านไช่กับน้องโอเชียนนะคะ จะมางานฮาโลวีนค่ะ ที่สวนสนุกนะคะ อีต้าเวอร์แห่งนี้นะคะ หรืออีต้าเวอร์ theme park นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ บัตรส่วนลดนะคะ เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราแต่งตัวแต่งตัวฮาโลวีนนะคะ เข้ามาในงานนะคะ สำหรับเด็กเล็กนะคะ อายุต่ำกว่า สาม ขวบนะคะ ก็เข้าได้ฟรีค่ะ แต่ว่าต้องโชว์บัตรเจี้ยนเป่าค่ะ หรือว่าบัตรประกันสุขภาพของไต้หวันให้เขาดูนะคะ ตอนที่เราขับรถเข้ามาถึงดินแดนแห่งเอต้าเวอร์แห่งนี้นะคะ ทุกคน ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งสวนสนุกนะคะ ห้างสรรพสินค้า โรงแรมนะคะ แล้วก็มีแม้กระทั่งโรงเรียนอนุบาล ไปจนถึงมัธยมแล้วก็มหาลัยเลยค่ะ บรรยากาศคล้ายๆกับเขาใหญ่บ้านเรามากๆเลยค่ะ
ไปเป็นเซนสอง
Do you want take picture with เจเจ อาฉัน want take picture with เจเจมา ฮะ เฮ้ย no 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 it's very scary.
抵达了我们的冥界，究竟呢，待会会发生什么样的事情呢？耶！掌声鼓励。
拍手拍手拍手。
来，我们的大意已经成功抵达了我们的冥界，但是这里的气氛好像不是很欢迎他们。哎，等等，这个是？
เออเชิญบนเวทีมาแล้ว on stage.
原来是我们的黑卡蒂带着他的手下火星们跟狼群们，要来看看到底是谁这么大胆，敢闯入冥界。
Oh, what is that? Oh, it's scary.
面对这群无知的人们，我们的黑卡蒂派出狼群们要来警告他们，不准再往前
อะไรอ่ะ
一步。
What is bear bear อ๋อ wolf.
แม่ ซอมบี้ ที่ไหน อะไร
来，先拍拍手。
ไปไปแดงไปแดง ไปแดง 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 ไปแดง
小心黑卡。面对狼群们的警告，我们狂妄又自大的尤尼们决定要来挑战黑卡第一天。
ซอมบี้เลย
Baby got a habit. If I have it, she might let me stab it. Might let me grab it. Unlike forty-five, her permission is granted. Jinx is established, top of the standings.
ซอมบี้ วัน ก็เกิดอะไร
Bad average bananas, outstanding, phenomenal. I'm in effect like domino. Whisper to my boo thing, let's go Liu Kang. Kick it with each other. You bring that, but I bring the rubbers. Only thing is safe cause we dangerous. Risky, frisky kids. I'm a bad boy. Come frisky, bitch. Nasty, it's a nasty world. I was made for a nasty girl.
Like I'm touching backboards. Isn't this what you asked for? Move up on the ceiling. I look like a hundred million. Bad boys. Isn't this what you asked for? Move up on the ceiling. I look like a hundred million. Start it up, start it up. Floor's on fire now. Jump, jump. From the back to the front, let me see you get high now. Jump, jump. Start it up, start it up. Floor's on fire now. Jump, jump. From the back to the front, let me see you get high now. Jump, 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 jump.
掌声鼓励！眼睁即将失控的一切，我们的黑卡丁决定亲自要来解决这一切。
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous. I'm falling. There's no escape. I can't wait. You need a hit. Baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it.
Good job, mate. Good job. Good job.
You're toxic and slipping under.
这边要有电才会。对啊，
I'm addicted to you. You know that you're toxic.
这个
You're
掌声鼓励。
สำหรับทริปฮาโลวีนของแม่บ้านไช่นะคะ ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ